เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยบางทีมันก็ดูวุ่นวายซับซ้อนใช่ไหมครับ แต่เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่า ถ้าเกิดเบื้องหลังความยุ่งเหยิงทั้งหมดนี้ มันมีกลไกบางอย่างทำงานอยู่ เหมือนเครื่องจักรที่เราพอจะคาดเดาการทำงานของมันได้ล่ะ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกแนวคิดนี้กัน ผ่านมุมมองของคนที่ไม่ธรรมดาเลย นั่นก็คือ RayDalio นักลงทุนที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จที่สุดคนหนึ่งของโลกครับ คือคุณ RayDalio เขาเชื่อว่าเราทำแบบนั้นได้จริง ๆ นะครับ ถ้าเราเข้าใจหลักการสำคัญไม่กี่ข้อ ซึ่งเป็นหลักการที่อยู่เหนือกาลเวลาด้วย เอาล่ะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าหลักการที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ก่อนอื่นเลยนะครับ หัวใจสำคัญในแนวทางของดาลิโอเนี่ย มันไม่ใช่การท่องจำสูตรสำเร็จ แต่มันคือการคิดด้วยหลักการครับ เป้าหมายหลักจริง ๆ เลยนะ มันไม่ใช่แค่การไปหาว่าหุ้นตัวไหนจะขึ้น แต่การทำความเข้าใจกฎของเกมให้ได้ คือเข้าใจความสัมพันธ์ของเหตุและผลที่มันขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างในระบบเศรษฐกิจ เอาน่ะ แล้วไอ้เจ้าเครื่องจักรเศรษฐกิจที่ว่าเนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ คือคุณดาลิโอเนี่ยเก่งมากเลยครับ เขาไปย่อยเรื่องที่ซับซ้อนมากๆ ออกมาเป็นโมเดลที่จำง่าย แต่ทรงพลังสุดๆเลย เขาเรียกว่าโมเดล 432 ครับ เริ่มกันที่เลข 4 ก่อนเลย ดาลิโอบอกว่าเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันขับเคลื่อนด้วยพลังสำคัญสำคัญแค่ 4 อย่างเท่านั้นเอง ตัวแรกเลยคือผลิตภาพนะครับ อันนี้มันเหมือนการเดินขึ้นบันไดแบบช้าๆ แต่มั่นคงทำให้มาตรฐานการครองชีพเราดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ไอ้ตัวที่สร้างความผันผวนรุนแรงที่เราสัมผัสกันได้ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันคือวงจรหนี้ต่างหากครับ และนี่ก็คือวงจรธุรกิจที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ คือช่วงที่เศรษฐกิจมันบูมมากๆ แล้วก็มีช่วงซบเซา ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันถูกขับเคลื่อนโดยการขยายตัวแล้วก็หดตัวของสินเชื่อล้วนๆเลย โอเค ต่อมาคือเลข 3 แล้วเราจะรู้ได้อย่างไงว่าเครื่องจักรเศรษฐกิจเนี่ยมันยังทำงานได้ดีอยู่ หรือว่าใกล้จะพังแล้ว คุณดาลิโอเขาจะคอยจับตาดูสัญญาณ หรือที่เรียกว่าจุดสมดุลสำคัญสำคัญ 3 อย่างนี้แหละครับ ก็คือถ้าความสัมพันธ์ของ 3 อย่างนี้มันเริ่มเสียสมดุลไปเมื่อไหร่ นั่นแหละครับ คือสัญญาณเตือนเลยว่าการปรับตัวครั้งใหญ่กำลังจะมาถึงแล้ว และสุดท้ายเลข 2 คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจมันเริ่มจะเสียสมดุลไปเนี่ย ผู้คุมกฎอย่างรัฐบาลกับธนาคารกลาง เขาก็จะมีเครื่องมือหลักๆ อยู่ 2 ชิ้น หรือจะเรียกว่าเป็นคันโยก 2 อันก็ได้ ที่จะเข้ามาจัดการครับ พูดได้เห็นภาพง่าย ๆ เลยก็คือว่า นโยบาย 2 อย่างนี้ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นคันเร่งกับเบรกของรถยนต์เลยค่ะ เอาไว้ควบคุมความเร็วของเศรษฐกิจ ไม่ให้มันเร็วหรือช้าจนเกินไปนั่นเอง พอเรามีโมเดล 432 อยู่ในมือแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้แหละคำถามคือ แล้วมันช่วยให้เรามองเห็นอะไรในโลกปัจจุบันที่มันแตกต่างไปจากเดิมบ้าง มาลองดูกันครับ คือดาลิโอชี้ให้เราเห็นความคล้ายกันแบบน่าตกใจเลยนะครับ ระหว่างยุคสมัยของเรากับช่วงทศวรรษ 30 คือทั้งสองยุคเนี่ยมีวิกฤตหนี้ครั้งใหญ่เหมือนกัน อัตราดอกเบี้ยลดต่ำลงจนแตะศูนย์เหมือนกัน แล้วธนาคารกลางก็ต้องหันมาใช้มาตรการที่ไม่ปกติ อย่างการทำ QE หรือการอัดฉีดเงินเข้าระบบโดยตรง ซึ่งผลที่ตามมาก็คือ นโยบายพวกนี้มักจะยิ่งทำให้ช่องว่างความมั่งคั่งมันกว้างขึ้นไปอีก แล้วผลลัพธ์มันก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ คือช่องว่างความมั่งคั่งมันกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนน่ากังวลมากๆ อย่างในปี 2019 เนี่ย ธนาคารกลางของสหรัฐเขาไปทำสำรวจแล้วพบว่าคนอเมริกันเกือบ 40%เลยนะ ไม่มีเงินเก็บพอสำหรับเหตุฉุกเฉินแค่ 400 ดอลลาร์ด้วยซ้ำไป ที่น่ากังวลไปกว่านั้นก็คือ ความแตกแยกทางเศรษฐกิจแบบนี้แหละครับ ที่มันกำลังไปเติมเชื้อไฟให้กับความแตกแยกทางการเมืองที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จะนำไปสู่ความขัดแย้งที่ฝังรากลึก แล้วก็ทำให้การหาทางออกร่วมกันหรือการประนีประนอมเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น ประเด็นสำคัญมากๆเลยก็คือ ปัจจัยหลายอย่างที่เคยเป็นเหมือนลมส่งช่วยหนุนตลาดมานานหลายปี อย่างเช่น อัตราภาษีที่ลดลง หรือเงินต้นทุนต่ำๆเนี่ย ตอนนี้มันกำลังกลับทิศทางแล้วครับ กลายเป็นลมต้านแทน ในสภาพแวดล้อมที่มันผันผวนแล้วก็ซับซ้อนขนาดนี้คำถามคือ แล้วเราควรจะลงทุนยังไงดี แน่นอนว่าเรื่องนี้คุณดาลิโอก็มีหลักการสำคัญมาให้เหมือนกันครับ หัวใจสำคัญของการลงทุนที่แท้จริง มันเลยไม่ใช่การพยายามทายอนาคตให้ถูกเป๊ะๆหรอกครับ แต่มันคือการสร้างพอร์ตการลงทุนที่มันแข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับอนาคตที่เราเองก็คาดไม่ถึงได้ต่างหาก ซึ่งหลักการที่ว่านี้แหละครับ ที่เขาเรียกว่าจอกศักดิ์สิทธิ์แห่งการลงทุน แนวคิดมันง่ายมากเลยครับ คือมันไม่ใช่การพยายามเลือกสินทรัพย์ที่ดีที่สุดแค่อย่างเดียว แต่เป็นการหาการลงทุนดีๆ หลาย ๆ อย่างที่มันไม่สัมพันธ์กัน คือมันไม่ได้ขึ้นลงไปพร้อม ๆ กันนะครับ เอามาถ่วงดุลกันในพอร์ตของเรา และนี่คือตัวเลขมหัศจรรย์ครับ 15 ดาลิโอบอกเลยว่า ถ้าเราสามารถหากระแสผลตอบแทนดีๆ ที่มันไม่เกี่ยวข้องกันแบบนี้ได้สัก 15 อย่างนะ โอ้โห เราจะลดความเสี่ยงของพอร์ตโดยรวม ลงไปได้เกือบ 80%เลยนะครับ แล้วที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ อัตราส่วนผลตอบแทนต่อความเสี่ยงของเรา มันจะดีขึ้นถึง 5 เท่าเลยทีเดียว สุดยอดไหมล่ะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ การที่เราเข้าใจกลไกของเศรษฐกิจได้เนี่ย มันเป็นแค่ก้าวแรกเท่านั้นเอง แต่คำถามสำคัญที่ยังคงอยู่ก็คือ แล้วความรู้นั้นจะถูกนำไปใช้อย่างไรต่างหาก เราจะทำอะไรให้มันแตกต่างไปจากเดิมในครั้งนี้ได้บ้าง